ไม่เป็นไรอ่ะ อุ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
อะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับทุกคนวันนี้กับผมมอสจากช่อง MAM MOS Channel เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งแกล้งใครดี
แกล้งแนน
นี่ไอ้ป๊อปมันอยากแกล้งแนน
มาเอาคืนเอาคืนให้มอส
ฮะ อ๋อคืออย่างนี้ทุกคนไอ้ป๊อปมันบอกว่าเดี๋ยวตอนดึกๆนะแนนจะมาแพ็คของกันใช่ไหมให้ป๊อปมาช่วยแพ็คด้วยป๊อปก็เลยจะแบบจะแกล้งแนนแบบว่าแกล้งแกล้งแบบของขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
เหมือนไปสักอาจารย์มาแล้วแบบของขึ้นให้แนนกลัวเอาไหม
เอาดิ นี่นี่แขนขวาสักมังกรนะครับ
แขนซ้าย
สักไปวันๆสักไปวันๆ
แน่สักไปวันๆเดี๋ยวดูกันเลยว่าถ้าป๊อปของขึ้นในขณะที่ทุกคนกำลังทำงานกันอยู่จะเป็นยังไงนะครับทุกคนเออทำเป็นว่าของขึ้นอ่ะ
ทำเป็น
ยังไงอย่างเช่น ทุกคนครับก่อนจะไปดูคลิปกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ MAM MOS ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการกันเลยนะครับทุกคนว่าแนนจะกลัวแค่ไหนทุกคน
กูกลัวมันจะขำเราดิ
ไม่ขำหรอก ไป อ่ะป๊อปช่วยแพ็คของสิโอ้โห จบแล้ว
เอาโทรศัพท์มาให้หน่อย จะดูออเดอร์ อ่ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้ใส่ไปอันนึง
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะก็ครีม
ครีมอะไร
ก็ขายยังไม่รู้อีกนี่ว่าครีมอะไร
ครีมทาแขนไง
นั่นแน่
ก็นี่ไง
มันช่วยอะไร
ก็ครีมออร่าไว้ไงที่ว่า เน้นขายเพิ่งเอามาขายอ่ะเพราะว่าเห็นคนถามมาเยอะไง
อ่า
แล้วตัวนี้แนนแอบซุ่มใช้มานานที่แนนใช้ที่หน้ากระจกอ่ะ
อืม
เออ
มันช่วยอะไร
ก็ทำให้ผิวขาวไง เนี่ยใช้ทาบำรุงผิวกายแล้วก็ทาทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ใช่เหรอ
ใหญ่ป๊อปใช้ได้ปะ
ใช้ได้มันจะขาวแล้วก็พวกที่แบบว่ามีรอยแตกลายรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จางได้เยอะเลย
จักรแล้แตกไหมดูดิทาดิ
ไม่
หอมมากหอมแบบหอมติดตัวเลยอะ สองร้อยเก้าสิบเองแล้วดูต้องสามร้อยมิลลิลิตร
นั่นแน่
อ่ะแล้วเมื่อไหร่จะแพ็คอะเออ นั่งมองอยู่นั่นแหละเหมือนอ่านออกอะ
ไม่ออก แพ็คยังไง แกะไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ จะแพ็คได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เป็นไร เป็นไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อ้าว มันเป็นไร
กูไปสักมา
สักอะไร
สักมังกร
เฮ้ยตรงไหน
แขนขวา
เอ้ามึงเพิ่งไปสักมึงเงี้ยเนี่ย
เออสักน้ำมัน
แต่น้ำมันน้ำมันอะไร
อืม มันมะกอกมันมะกอก แล้วไปสักปลาไหลข้างหลัง
ฮะ
ไหลข้างหลัง
สักปลาไหล
อืม
ทำไมต้องสักปลาไหลข้างหลัง
มันใกล้รูใกล้รู
มันใกล้รู้
แล้วก็ไปสักหงตรงนี้
ฮะ
สักหงตรงนี้
หงอะไร
หงอ่ะพญาหงอ่ะสักน้ำมันตรงเนี้ย
อ๋อ ทำไมต้องสักหงตรงนั้นน่ะ
มันใกล้หลังไง
นี่
มันใกล้หลังไง
นี่ แน่มันใกล้หลัง
เสร็จแล้วเนี่ย
แบบนึง สรุปยอด
เดี๋ยวจะไปสักลิงตรงนี้ว่ะ เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้มันใกล้กล้วยไปไง
เอาไง
อ่ะชอบชอบชอบเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปสักกูสักอันนี้มาเนี่ย
อะไร
กูสักอันนี้พระอาทิตย์มา
ไหนเปิดดูดิ
อ๋อเนี่ย
ไม่เห็นมีเลย
ฮะ
ไม่เห็นมีเลย
อ่ะตอนนี้ตอนอะไร
ตอนคืน
อ่ะพระอาทิตย์บ้านมึงคือตอนคืนไง
ว่าแล้ว
พระอาทิตย์คือกลางวันดิเออ ถามไม่คิด
เฮ้ย
เอ้าหัวเราะไหม
ของ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
มังกรไง
เออ
มังกรขึ้นอยู่ไหมน่ะ เมื่อกี้อะไร
จะแม่งจะเลื้อยอย่างเดียวเลย
ของขาดหรือว่าของขึ้น
ของขึ้นนะดิ ถ้าใกล้บ่อสงสัยเลื้อยลง
เออไม่กลัว
ลงบ่อแน่เลย ขำอะไรกันขำอะไรกัน
มีอะไรจะบอก ไอ้ป๊อปมันมาเปิดคลิปกับมอส
อืม
มันบอกมันจะแกล้งแนน มันจะแกล้งแบบของขึ้นอ่ะของขึ้นใส่แนนอ่ะให้แนนแบบกลัวอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
เออ
แล้วเรนต้องกลัวปะ
ก็แกล้งกลัวไปก่อน
เออ
เออ
แล้วถ้าเรนอดขำไม่ได้อะ
มึงก็แกล้งกลัวไปก่อน เดี๋ยวดู reaction มันว่ามันจะทำเหมือนเปล่า
อันนี้ไม่แกล้งแนนแน่นะ
ไม่แกล้ง
โอเค
นี่อุตส่าห์มาบอกกันเนี่ย
อ่ะโอเค
เออ
กลัวแนนกลัวไง
เออว่ารู้ว่ามอสรู้ว่าแนนกลัวแล้วประสาทกินไง จะมาบอกก่อน เอาเมื่อกี้มันรู้สึกอะไรมันสั่นไง
เออ
ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อืม
อะไรวะ
วิวไว้หมดเลย
ไม่กลัวเลยเหรอแนนระวังนะ
กลัวดิเน้นกลัว
ฮะ
กลัวจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันตกใจนะ
โอ้ยกลัวขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
มันเป็นไงมันร้อนๆไง
เออมันร้อนอ่ะ
มันร้อนอ่ะ
น่าให้เรียนทำไงอะ
เปิดแอร์ดิ ร้อน ร้อนอ่ะเหงื่อแตกกันเนี่ย
แล้วเป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใครถึงร้อนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไรอะเป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไง
แบบ ก็อธิบายไม่ถูกอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไง
ลองอธิบายดิเป็นยังไง
บอกอาการไม่ได้อ่ะ อาจารย์ดังด้วยอาจารย์ที่ไปสักอ่ะ
ใครมึงสักกับใคร
อาจารย์ยอดเลยอาจารย์ยอดเลย
ฮะ
อาจารย์ยอด
มึงสักกับอาจารย์ยอดเลยเหรอ
เออ
อาจารย์ยอดอะนะ
เออ
ใครวะ
ใครอาจารย์ยอดคือใคร
ไม่รู้จักหรอก
อ๋อโอเคเออ อาจารย์ยอดนะ
เออ มึงไม่เคยดูเหรออาจารย์ยอดอ่ะ
อะไรนะ
ไม่เคยดูอาจารย์ยอดเหรอ
เคยดูอาจารย์ยอดอะ
นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรม
อ่าไปใหญ่แล้วคนเนี้ย
พุทโธ ธัมโม สังโฆ
อาจารย์ยอดนะอย่าลบหลู่อาจารย์ยอดเลย
สวัสดีครับผมอาจารย์ยอด วันนี้จะมีเรื่องเล่ามาเล่า
อ้าวจบอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย
เออ
ถึงอาจารย์
อ๋ออ๋อคิดถึงอาจารย์
ดู ดู ของก็ไม่ได้แพ็คเลยมันเนี่ย
เอาก็แพ็คไปสิ
เออ
โอ้ยลูกค้าไม่ขาวสักที
ไม่แพ้กันเล่า
เออไม่แพ็คล่ะ
เออ
เอาก็กลัวจะแพ็คยังไงเลยเนี่ยนั่งเก่งอยู่เนี่ย
กลัวอะไรอ่ะก็นั่งขำอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ขำพี่เอิญตัดคลิป ก็เดี๋ยวมามาสั่นมาทำเป็นเหมือนของเข้าอะก็กลัวดิลูกค้าจะได้ข่าวไหมเนี่ย
แพ็คเลย
เออแพ็คต่อแพ็คต่อ
น้ำหอมน้ำหอมอีกจะได้ฉีดไหมเนี่ยวันเนี้ย ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
ถามอะไร เอาแล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย
เออเป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไร
ข่าวอะไรมัน
สงสัย ตอนไปฟังพระแบบกิจแบบ พระสวดมันติดหูแน่เลย
เออ
เออแนนไม่กลัวไง ขำอะไร ขำอะไรนะ
ก็เลย ก็เลยรู้ว่าแกล้งไง
แกล้งอะไร
อ้าวก็แกล้งผีเข้าไง
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ฮะ
หอบจริง
หอมปะ
หอบดิ
อืม
แต่ตอนนี้ผมเริ่มเจ็บคอไปหมดแล้ว ขำอะไรเหรอ
พอได้แล้วเดี๋ยวจะแพ็คของ
สงสัยอาจารย์สักผิดแน่เลยวะ
เนี่ย
ว่าสักพยาธิให้กูแน่เลย
เลิกยัง หยุดยัง หยุดแกล้งได้ยัง หยุด
แกล้งอะไร
หยุดแกล้งหรือยัง
ไม่ได้แกล้ง
จะแพ็คของ
เออ
จะแพ็คของ
ดูดิดูดิเหนื่อยจริงเนี่ย
อืม ใครให้ทำอ่ะ ใครให้ทำอ่ะ ใครให้ทำ
สายตา ที่แนมมา
มาให้มันถามไง
ฮะ
มาให้มันถามไง อ่ะเสร็จยังจะปิดคลิปยัง
มาปิดเลย
คลิปอะไร
เอาเนี่ย
เอ้าแล้วรู้ได้ไงวะ
หยุดหรือยังจะหยุดหรือยังจะแพ็คของหยุดแกล้งหรือยัง
รู้ได้ไงล่ะ
เอาเนี่ยมอนบอก
ทำซะหอบเลยกูทำซะหอบเลยกู
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไร
ไม่ไหว ไม่รู้ใครแกล้งใครเลย ตายตาย
เออไปผีเข้าให้แม่ดูนู่น
เออ
หลังบ้านนู่นไป
เอาไปไหนอะ
ไปไหนอะ
จับได้อ่ะ
เข้าห้องน้ำ ฮะ
อาย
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 จบแล้ว
อายเสียงว่า
โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับผม
ตลกอะกะแกล้งเต็มที่อะ
งงเลยว่ะ